สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเฮียหนุ่มพอเพียงฟาร์มอีกตามเคยแล้วครับวันนี้จะพามารีวิวบ่อกบครับผมบ่อกบเพิ่งเฮ็ดครับสิเพาะกบครับผมเพาะลูกออดครับคือลูกลูกฮวกเขาเนี่ยนะครับวันนี้พามารีวิวครับ สร้างประจำพอเพียงฟาร์มครับผม ติดตามชมไปเลยครับครับปูนก็สิสมประมาณนี้ครับ มันก็สิก็สิหลายกว่านี้ครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ตักไปใส่นะครับ การสมปูนก็ประมาณนี้นะครับก็บ่แล้วบ่นี่ก็ใช้เวลาสร้างกับผู้เดียวครับผม กับผู้ช่วยเพิ่นกับคนหนึ่งครับก็รวมกันสองคน ผู้ช่วยมันผู้ใดไกลดอกเมียเพิ่นล่ะครับช่วยครับไปช่วยกันนะครับสร้างพอเพียงฟาร์มครับผมการบ่อกบครับ
ผู้จัดการต้นมวยจัดส่ง
Oh my god.
นี่ครับสร้างครับผม นี่ครับบ่อกบเพิ่งเฮ็ดบ่อกบครับสิเพาะกบครับผม
บ่อเพาะพันธุ์
บ่อเพาะพันธุ์กบครับก็ว่าจะเพาะลูกออดนี่นะครับก็ลูกฮวกเรานี่ล่ะครับผม
ถมดินเทพื้น
เฮ็ดเผื่อไว้ครับ อายุของก็หลายแล้วเฒ่ามาก็สิเมื่อยก็เลยมีต้นทุนนิดหน่อยก็เอามาเฮ็ดบ่อกบครับผมครับบ่อหนึ่งก็แล้วไปครับบ่อใหญ่ครับนี่บ่อใหญ่บ่อกบนี่ครับบ่อใหญ่ครับผมก็โอเคครับ การฉาบการหยังโอเคงาม สวยงามครับ การก่อนี่ก็สุดยอดครับ ครับฝีมือช่างอันนี้ครับผมช่างพอเพียงฟาร์มครับ การก่อนี่งามเรียบครับ คนรูปหล่อก่องามปานนี้แหละครับ
Oh my god.
เทเทพื้นครับก่อไว้เทพื้นก็จะใช้บ่อกบแหน่บ่อปลาแหน่ครับ
กบก็ได้ปลาก็ได้จระเข้ก็ได้
มาแข่งเสียงกับจ้างได้ครับนี่ครับโอช่างโอเล่ชาวครับแข่งเสียงโอเล่ชาวครับผมรับประมาณไหนครับแข่งเสียงนี่ช่างแข่งเสียงรับแถวใดครับผม
สองพัน สามพันสี่พันนี่ละ
รับแถวใดครับ แถวภาคอีสานอยู่ทั่วโลกครับ
แถวภาคอีสานนี่ละ
แถวภาคอีสานเขตอำเภอเขตเลยนี่บ่ครับ
แมน
เขตเลยอำเภอเมืองทองนะครับเนาะ
แมน
กินนิดหน่อยมาครับ
แมน
จะรับหลายก็ต้นทุนก็บ่หลายมาครับ
แมน
นะครับสร้างครับผมเพื่อไปเป็นดีเจครับ
Oh no.
นี่ครับ ผมก็เฮ็ดช่องเพลงครับผม ช่องนี้นะครับ ช่องเพลงผมสิเฮ็ดครับ ก็เฮ็ดแบบเพลง เพลงแบบเป็นแรงบันดาลใจครับผม กระตุ้นสู้ชีวิตไปอีกครับ นี่ครับพอเพียง ฟาร์มก็
พอเพียงพอเพียง
ก็มีงบขึ้นมาจักหน่อยก็เฮ็ดนี่ก็ก่อขึ้นมาครับ มีทุนนิดหน่อยก็มาต่อเติมก่อสร้างไว้ครับผม เฮ็ดเกษตรมันก็โอเคครับ ก็มีอยู่มีกิน บ่ได้ไปแบมือขอบ่ได้กินครับผม วัยรุ่นยุคใหม่ก็ห้ามถิ้มเกษตรนะครับ เฮ็ดเกษตรก็โอเคครับ ก็ดีครับผม ผมก็บ่แม่นคนที่แบบว่าร่ำรวยมาไสดอกครับ ผมก็เป็นลูกชาวนาผู้หนึ่งนี่แหละครับ พอมีเงินมีทองก็มาต่อเติมความฝันเจ้าของครับผม ฝากวัยรุ่นยุคใหม่พร้อมครับ คลิปรีวิวเฮ็ดบ่อกบใหม่ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ เฮียหนุ่มพอเพียงฟาร์มก็ขอสวัสดีครับ
อืม